เลยให้น้องโบกระโดดแตะลูกบอลลูกนี้ครับถึงหรือเปล่าครับพี่ครูฝึกบอกจะบ้าแล้วครับไม่ใช่น้องนางบัว ไม่มีปีกจะบินขึ้นไปแตะได้ครับมีแต่ครีบเอาลงมาหน่อยของจริงนี่ครับประมาณสองเมตรแบบผิวน้ำครับมาดูกันว่าระดับนี้ไม่เหมาะสมว่าแมวน้ำจะกระโดดแตะถึงไหมดูให้ดีน้องโบถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามนี่เลยน้องโบลงน้ำไปแล้วครับแล้วก็กระโดดโอ้โห น้ำแทบจะกระเด็นใส่หน้าท่านผู้ชมเลยจริง ขออีกรอบหนึ่งครับแต่คราวนี้ลูกบอลไม่นิ่งด้วยโอ้โหยากกว่าเดิมอีกจะแตะโดนลูกบอลหรือเปล่าครั้งที่สองพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม ไปเลยครับน้องโบมั่นใจมากครับแล้วก็กระโดด ไม่มีปัญหานะครับกระโดดถึงนะครับระดับประมาณเกือบเกือบสองเมตรนะครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมธรรมชาติปกติแมวน้ำจะกระโดดก็ต่อเมื่อลงอีกศัตรูนะครับในธรรมชาติก็คือปลาฉลามนั่นเองโดยเฉพาะฉลามขาวและฉลามวาฬเพชฌฆาตหรือวาฬออก้าด้านล่างแมวน้ำที่ลงทะเลไปหาอาหารนะครับที่บาดเจ็บลงปูหรือตัวเล็กที่ว่ายน้ำยังไม่เก่งแต่แมวน้ำจะเอาตัวรอดในการกระโดดไปกระโดดมาเพื่อให้ข้างล่างลงนั่นเองนะครับ
ภาพมันไม่ได้เยอะมันไม่ได้กว้าง
เดี๋ยวต่อไปมาดูเรื่องสรีระของแมวน้ำกันครับท่านผู้ชมจำไว้นะครับว่าแมวน้ำเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะครับไม่ใช่สัตว์น้ำเขามีวิวัฒนาการเปลี่ยนและย้ายเป็นครีบเพื่อใช้ว่ายน้ำในทะเลไปหาอาหารหรือย้ายที่อยู่อาศัยนะครับครีบที่วิวัฒนาการขึ้นมามันดีมันแข็งแรงหรือเปล่าให้น้องโบครับโชว์ความแข็งแรงของครีบให้ดูหน่อยครับถ้าแข็งแรงนี่ ยกทั้งสองครีบหน้าเท่านั้นจะกระทั่งแม่ไม่พอแลบลิ้นโชว์ท่านผู้ชมด้วยดูที่ปากของน้องโบนะครับเห็นสีชมพูเล็กๆไหมครับนี่แฟบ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 ออกมาเนี่ยครับแม่ แม่ทั้งแข็งแรงทั้งแลบลิ้นล้อเล่นได้ด้วยแต่บางท่านอาจจะสงสัยว่าให้น้องโบทำเพราะว่าตัวเพรียวกว่าติ๊กใช่ไหม ติ๊กจะทำได้หรือเปล่าไม่รู้ลองถามดูดีกว่าครับติ๊กเห็นน้องโบทำแล้วในร่างปึ้งของเขาทำได้ไหม ไม่ไหว ตายหัวเขาดีๆนะติ๊กทำได้หรือเปล่า ไม่เอาครับติ๊กบอกไปดูทีวีที่ห้องสบายใจกว่าอ๋อไม่ใช่สะกิดพี่ครูฝึกแล้วครับส่ายหัวบอกว่าไม่มีปัญหาต่างหากถ้างั้นโชว์ให้ท่านผู้ชมก็ดูหน่อยว่าตัวใหญ่ก็แข็งแรงติ๊กพร้อมแล้วหนึ่งสองสามติ๊กแข็งแรงโอ้โห โชว์โซ่ ยังน้องโบยังติ๊กมันหนีไปแล้วครับบอกไม่ไหวไม่เชื่อ ล้อเล่นนะครับก็จะโชว์อยู่บนพื้นพอระดับติ๊กแล้วบอกมันต้องไม่ธรรมดาครับทั้งยกทั้งเดินด้วยนี่โอ้โห แข็งแรงนะครับท่านผู้ชมอย่าเข้าใจว่าแมวน้ำตัวอ้วนใหญ่แต่เธอท้าเชื่องช้าไม่ใช่นะครับแมวน้ำเพศผู้ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งแข็งแรงเพราะเขาจะต้องแข่งกันเป็นจ่าฝูงคอยปกครองเพศเมียหรือว่าป้องกันอาณาเขตนั่นเองแต่น้องโบบอกว่าเพศเมียก็แข็งแรงเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าจะอ่อนแอเดี๋ยวเห็นติ๊กเดินแล้วหมั่นไส้ครับขอเกทับเลยแล้วกันโบบอกเดินคีบเดียวก็พอเป็นยังไงครับเดินหนึ่งคีบมาเดินให้ดูหน่อยน้องโบมาเลยหนึ่งคีบมา นี่ครับคีบเดียวโอ้โหเดี๋ยวตกสากโบ ท่านี้นี่มันขาเป๋นะครับอายท่านผู้ชมเขาไหมโอ้โหอายเขาอีก เล่นเองอายเองซะงั้นที่จริงโบ ล้อเล่นนะครับที่ทีมโบเขาจะเอาแบบว่าตื่นเต้นหวาดเสียวระทึกขวัญเลยดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูแมวน้ำไต่ถังกันครับไม่ได้เดินบนพื้นธรรมดามันต้องเดินแบบนี้ครับเดินบนถังนี่ครับหัวแตกเลยนะครับเนี่ยแต่ถ้าเป็นน้องโบครับจะเดินได้หรือเปล่าแถมประคับประคองลูกตะกร้อด้วยครับมาเลย โอ้โหเป็นไงครับนี่แม่ครับใช้คีบเดินชิวๆเลยโอ้โหไม่หล่นไม่ร่วงเลยครับเห็นไหมครับประโยชน์ของคีบของเขาใช้เดินบนถังก็ได้ด้วย อีกนิดนึงครับโบอีกนิดนึง คืนลูกตะกร้อครับเรียบร้อยครับเอาตบมือให้น้องโบหน่อยครับ เป็นการโชว์นะครับประโยชน์ของคีบที่วิวัฒนาการขึ้นมานะครับได้ประโยชน์หลายอย่างเลยแต่หลักๆในธรรมชาติเขาใช้เพื่อว่ายน้ำนะครับคีบหน้าจะเหมือนใบพายเหมือนหางเสือบังคับทิศทางแล้วก็ใช้มีปลายโคนหินที่ลื่นๆแหลมคมนะครับเพื่อขึ้นที่สูงได้สบายๆเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวต่อไปมาดูแมวน้ำเล่นกีฬาบ้างดีกว่าครับท่านผู้ชมเคยเล่นกันใช่ไหมครับฮูลาฮูปโยกได้เอวแต่แมวน้ำไม่มีเอวก็จะเล่นยังไงครับไปดูพร้อมๆกันเลยครับเอาดนตรีมันหน่อย ไหวหรือเปล่าติ๊ก เอ้ยต้องอย่างนี้ น้องโบเหรอน้องโบ ไม่ยอมกันเลยไม่มีเอวไม่ใช่ปัญหานะครับโยกไปลำคอก็ได้ คอของแมวน้ำนี่มีลักษณะที่ยืดหยุ่นได้นะครับทำให้โยกฮูลาฮูปได้นั่นเอง โอ้ติ๊กหมดแล้วเหรอติ๊ก ดูไปยาวๆเลยครับจะได้รู้ว่าโยกเองจริงๆครับ แต่ดูไปดูมานะครับพี่กูฝึกครับมีแต่ขิงกันอยู่นั่นแหละครับแต่มากวนน้องโบอีกแล้ว น้องโบซิงเลยบอกกำลังโชว์ให้ท่านผู้ชมดูดีๆครับโอ้โห คุยขิงกันอยู่ได้ อีกนิดนึงครับอีกนิดนึง นี่ติ๊กเข้าไปนะครับติ๊กนั้นเครื่องร้อนแล้วน้องโบเขาสั่งเครื่องแล้ว นี่ไม่ยอมกันเลย โอเคครับจบเองแล้วเอาตบมือให้ตัวเองหน่อย เล่นเองตบเองนักเลงพอครับแหมออกกำลังกายกันไปแล้วเดี๋ยวต่อไปให้แข่งขันกันผู้ชมเป็นกองเชียร์แล้วก็ทายดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับพี่ครูฝึกจะโยนลูกบอลลงไปในน้ำพร้อมกันให้เขาว่ายน้ำไปเก็บลูกบอลเอามาส่งคืนตัวไหนเร็วกว่ากันแต่ก่อนแข่งต้อง warm up ร่างกายซะก่อนนะครับเดี๋ยวเป็นตะคริวลงน้ำลงท่าแล้วไม่บอกเดี๋ยวจมน้ำติ๊ก warm ก่อนเลยยืดกล้ามเนื้อเพื่อความแข็งแรงเพื่อข่มขวัญคู่แข่งไปในตัวด้วยนี่แล้วก็ยืดกล้ามเนื้อไปด้วยสุดยอดของความแข็งแกร่งเลยน้องโบบอกว่าไม่เกี่ยวครับโชว์ความเร็วท่า warm ของน้องโบคือปราดเปรียวครับนี่พลิ้วไหวดังสายลมหมุนโชว์ยืดกล้ามเนื้อไปในตัวครับนี่สี่รอบติดๆเลยมาดูว่าตัวไหนจะเป็นผู้ชนะนะครับท่านผู้ชมน้องๆหนูๆชอบตัวไหนเชียร์ดังๆได้ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลย แมวน้ำว่ายน้ำได้เร็ว สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในธรรมชาติตัวไหนจะเร็วครับเอาลูกบอลกลับขึ้นมาก่อนโอ้โหเห็นแต่น้องโบมาแล้วครับโบนำขาดไปเลยแล้วก็คืนให้พี่กูฝึก อย่างชิวๆชนะไป โอ้ เฮ้ยติ๊กแพ้เฮ้ยแพ้ แพ้ก็ไม่บอกอ่ะไม่เป็นไรครับเกมนี้ติ๊กก็แพ้ไปขาดลอยเลยเดี๋ยวให้แก้ตัวใหม่ในเกมต่อไปดีกว่าครับเผื่อติ๊กก็จะชอบบาสเกตบอลเกมกีฬาของลูกผู้ชาย ไม่ใช่หรอกเล่นได้หมดทั้งหญิงทั้งชายนะครับ <laughs> อ่ะคราวนี้กติกานะครับใครชูดลงสองลูกก่อนเป็นผู้ชนะนะครับผมแต่ท่านผู้ชมต้องทราบก่อนนะครับว่าดวงตาแมวน้ำมองเห็นได้เหมือนมนุษย์เรานะครับเขาเห็นแค่สีออกเทาอมม่วงเท่านั้นหรือว่าตาบอดสีนั่นเอง เป็นธรรมชาติของเขานะครับไม่ได้พิการนะมาดูว่าสายตาอย่างนี้ใครจะเร็วใครจะแม่นกว่ากันลูกแรกพร้อมแล้วเริ่มไปเลย ไปเก็บลูกบอลมาจากในน้ำครับใครกลับตัวมาก่อนโอ้โหน้องโบอีกแล้วน้องโบขึ้นมาก่อนแล้วก็ชูดก่อนโอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
นำไปแล้ว ติ๊กช้าไปหน่อยครับโดนนำไปหนึ่งศูนย์แต่ไม่เป็นไรยังตีเสมอได้นะครับลูกที่สองขอให้เชียร์กันดังๆพร้อมแล้วเริ่มไปเลย ลูกที่สองจะเป็นของโบกลับตัวมาก่อนอีกแล้วครับแม่แต่ว่าความแม่นในน้องโบหลงที่หลงทางน้องโบได้หรือไม่โบโอ้โห ขนาดเซซ้ายเซขวาก็ยังลงไปก่อนครับแม่ ติ๊กก็แม่นเหมือนกันแต่ว่าช้ากว่าแค่นั้นเองครับแพ้อย่างนี้ก็สลบหลับแท่นไปเลยครับเศร้า <laughs> แหมน้องโบก็เป็นผู้ชนะไป ไม่เป็นไรครับเกมกีฬามีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดาของเกมกีฬาสำหรับติ๊กแล้วนะครับเขาอาจจะไม่เก่งบาสเก่งบอลก็ได้เพราะว่าติ๊กจริงๆแล้วนะครับมีสิ่งหนึ่งที่เขาเก่งมากและเล่นได้อยู่ตัวเดียวด้วยนะครับเล่นกับพี่ครูฝึกทุกวันลูกผู้ชายก็เล่นกันคุยกันคืออะไรหยิบมาเลยยกเวทดัมเบลเล่นกล้ามครับเล่นตุ๊กตาบาร์บี้ ตัวใหญ่สายหวานใจดีของเราแม่ ใครสนใจอยากมาหาพี่ติ๊กนะครับท้ายรายการมาหาได้เลยแต่ตอนนี้ติ๊กขอโชว์ก่อนนะครับว่าส่วนในจมูกของเขานี่สามารถประคับประคองสิ่งของที่ไม่ใช่ทรงกลมไม่ใช่ลูกบอลได้ไหมน้องตุ๊กตาส่งกันด้วยครับติ๊กจะพาตกน้ำตกท่ากันไปหรือเปล่าครับมาเลย ดูให้ดีครับน้องตุ๊กตายืนโบกไม้โบกมือให้ท่านผู้ชมด้วย แต่ดูอีกทีนะครับยืนเกร็งนิ้วหยิกๆมาเลยสงสัยกลัวตกน้ำไม่ต้องเกร็งเยอะเดี๋ยวเป็นตะคริวครับน้องบาร์บี้อ่ะอีกนิดเดียวติ๊กจะพาขึ้นแท่นได้ไหมหัวสั่นหัวคลอนโยกเยกโยกเยกเสร็จแล้วคืนนี้พี่กูมึงเรียบร้อยน้องตุ๊กตาไม่เปียกน้ำสักหยดเลย
เก่งไหม
นอนหลับฝันดีแล้วพี่ติ๊กได้เล่นตุ๊กตานะครับแม่โอ้โหน้องโรงเรียนเพิ่งมาว่าความสามารถนี้เป็นความสามารถสุดท้ายแล้วนะครับผมซึ่งการโชว์ของเราเนี่ยไม่มีการบังคับสัตว์ปล่อยให้เป็นพฤติกรรมธรรมชาตินะครับเราก็แค่เอาอุปกรณ์มาเสริมเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ดูตื่นเต้นเท่านั้นนะครับถ้าหากการโชว์หรือการบรรยายมีข้อผิดพลาดประการใดทีมงานแมวน้ำขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นครับหลังจากนี้โชว์เสร็จแล้วแต่ยังมีกิจกรรมให้ท่านผู้ชมได้ร่วมสนุกครับใครสนใจอยากมาให้รางวัลแมวน้ำใกล้ๆอยู่ที่ระเบียงด้านหน้าเชิญได้เลยนะครับถือธนบัตรยื่นให้สุดแขนเดี๋ยวแมวน้ำไปรับด้วยตัวเองใกล้ๆเลยได้เห็นใกล้ๆด้วย
เออ นี่มันตัวเล็กไปเนาะ จบซ้ำ <laughs> พวกที่เพิ่งมาไม่ได้อยู่
อ่ะก่อนเริ่มกิจกรรมโบกับติ๊กลาท่านผู้ชมด้วยภาพน่ารักน่ารัก bye bye ท่านผู้ชมด้วยครับขอบคุณครับ
จบจ้อย
สำหรับน้องๆนักเรียนนะครับ ตอนนี้ก็โชว์เสร็จแล้วนะมาศึกษามาเรียนรู้มาดูมาถ่ายรูปมาให้รางวัลกับมือนะครับ ด้วยระเบียงด้านหน้า ถือธนบัตรเป็นแนวยาวครับพับครึ่งแนวยาวจากปลายๆไว้นะครับยืดที่สุดแขนเดี๋ยวน้องโมจะขึ้นไปอย่างนี้เลยครับ นี่ได้เห็นใกล้ๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็รับรางวัลได้ด้วยครับอ่าใครที่